มีหน่วยงานหน่วยงานไหนที่จะสามารถมาชดใช้ผมในสิ่งที่ผมสูญเสียไปได้ไหม สิ่งนี้มันเป็นแผลในใจผมมาตลอดระยะเวลาหกปี สิ่งที่ผมสูญเสียไปนี้ คือผมสูญเสียโอกาสในการที่จะได้เลี้ยงดูลูกชายคนเดียวของผม ผมไม่เคยได้มีโอกาส ที่จะสอนลูกเดิน สอนลูกวิ่งหรือปั่นจักรยาน ไม่เคยได้มีโอกาสที่จะสอนให้เรียกพ่อด้วยซ้ำ ผมเข้าใจดีว่า สิ่งที่ผมสูญเสียไปเนี่ยมันประมูลเป็นมูลค่าไม่ได้ด้วยซ้ำและไม่มีใครที่จะสามารถทำให้ผมย้อนเวลากลับไปได้ ซึ่งในวันนี้ในส่วนของคดีความก็ขอให้จบสิ้นลงเพียงเท่านี้ และผมก็จะได้กลับไปเริ่มต้นชีวิตใหม่อยู่กับครอบครัวอย่างพร้อมหน้าพร้อมตา ขอบคุณครับ
แล้ววันนี้ลูกชายได้มารับ
เดี๋ยวไปเจอที่บ้านครับ
คุณเบนครับ
เขาเป็นยังไงบ้าง
สวยเหมือนเดิม
ถามเขาว่าอะไรถามเขาว่าอะไร
ฉันสวยเหมือนฉันสวยเหมือนเดิมเหรอ กว่าเดิมได้ไหมทำมาเยอะ
ทำอะไรที่แหเข็มยังกลัวอยู่เลยบอกทำ
เออ มีอะไรจะฝากบอกเขาหน่อยไหมคะ ครับผมเหรอแค่นี้เหรอ
ดีใจดีใจ
หมดละ
หน้าเหมือนมาก
ลองถ่ายมาเทียบดูว่า
ถ่ายใกล้ๆนั่งตักเลย
ใช้แอปสลับหน้า
ไม่เหมือนมากพี่เบนซ์
ยิ้มยิ้มหวาน